ฮัลโหล สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ในวันนี้นะครับ เรามาอยู่กันใน map Astro Renaissance นั่นเองนะครับ มันดูเหมือน Astro Renaissance ไหมวันนี้เราอยู่กันใน map The Hunt First Edition Hub นั่นเองนะครับ ซึ่งในวันนี้ผมจะมาพาทุกคนเนี่ยมาสอนหา badge ใน map Astro Renaissance นะครับ ซึ่งผมขอโทษในณที่นี้ก่อนเลยนะไปเลยเหรอ ซึ่งนะครับนี่ตรงนี้นะครับ The Hunt Restore Reality and Save the Galaxy นะครับ เข้ามาแล้วก็กด Go ไปเลยนะครับ ไม่ต้องกดเข้าเกมนะ แล้วทีนี้ทุกคนก็จะเข้ามาอยู่ในเขาเรียกว่าอะไร จะเรียกว่าอะไรดีอะเอาเป็นว่าทุกคนจะเรียกอะไรก็แล้วแต่ละกันนะครับ แล้วก็ที่ผมจะขออภัยในเมื่อกี้นี้ก็คือในเรื่องของการที่ว่า ในคลิปนี้ผมอาจจะพูดแบบ งงๆนิดนึงนะครับ ขอโทษด้วยพอดีว่าผมจะต้องมานั่งพากย์คลิปแบบเป็น10 10นาทีตอนนี้แบบผมนั่งพากย์มา3คลิป20กว่านาทีตอนนี้แบบเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ อยากให้ได้พักบ้าง ซึ่งสิ่งที่มูนไลท์นะครับ ได้บอกกับเรามาก็คือเนี่ยเหมือนว่ามีใครก็ไม่รู้นะครับจู่ๆหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ จู่ๆเนี่ยมันก็ได้มีมิติทั้ง4ขึ้นมานะครับ ที่เนี่ยจุดที่มันอะมาก่อกวนสำหรับมิติ Astro Renaissance ของเรานะครับ และเราก็ต้องไปช่วยเขา ดี อันแรกนะครับ ทุกคนไม่ต้องทำเรียงตามก็ได้นะครับ แต่มาเถอะ นี่นะครับ Astro Rift กด use เข้าไปเลยนะครับ นะในที่นี้นะครับ เราจะต้องหาปุ่มสีเขียวๆเนี่ยทั้งหมด 5 อันเนาะ ซึ่งอันแรก แป๊บหนึ่งนะครับ มันอาจจะดูยากนิดนึงเนาะ อ่ะ กดไปเลยนี่ตรงนี้นะ เดี๋ยวสิ ขอร้องน้อง เขาทำไมเขาต้องแอบไว้แบบนี้ด้วย แล้วก็นะครับ อันที่2เนาะ ก็จะเป็นปุ่มตรงนี้นะครับ ฟึบ กดไปเลย แล้วก็อันที่3ใต้โซฟานั่นเองนะครับ โซฟา แล้วก็อันที่4นะครับ นี่ทุกคนเห็นหลอดทดลองนี่ไหม นี่มีปุ่มอยู่ข้างหลังนะครับ สีเขียวกดไปเลย อันนี้หาไม่ยากเนาะ อันสุดท้ายอาจจะหายากนิดนึงนะครับ นี่มันอยู่ตรงนี้นะ แล้วก็ แบบหนึ่ง วิธีนี้ไม่ได้นะครับ ก็เอาเป็นว่าซูมเข้า กระโดดมันเข้าไปเลย ทุกคนเห็นเนาะ เห็นด้วยกันไป เปิดแล้ว ไปต่อดีกว่า เดี๋ยว ทุกคนหันหลังนะครับ นี่ Astro Shard นะครับ ใช่ครับ คืออีเวนต์นี้เนี่ย เขาจะให้เรามาเก็บ shard พวกนี้ทั้งหมด 12 อันนะครับ ซึ่งจะมีทั้งหมด 3 อันในแต่ละมิตินะครับ นี่ อันนี้อันที่2นะครับ อันแรกนี่ก็ผมเห็นหลายๆคนมีปัญหาในเรื่องการหาไม่เจอนะ เพราะว่ามันแบบ มันเขาเอาไว้เนียนมากนะ บอกตรงถ้าเกิดแบบผมไม่ดู tutorial นี้ผมก็หาไม่เจอเหมือนกันนะ แล้วก็ตรงนี้นะครับ shard สีม่วงๆ เสร็จแล้ว โลกแรก ไปกันต่อ ต่อมานะครับนี่ Astral Rift อันที่สอง เราไปลุยกันเลย เข้ามานะครับ นี่ทุกคนก็จะเห็นตรงนี้เนาะ electrical room นะครับ กด enter ก็คือเข้าไปในห้องไฟนั่นเองนะครับ แหมมาเล่น Among Us ซะด้วยล้อเล่น ซึ่งนะครับตัวเกมเนี่ยจะบอกเราว่าเราจะต้องหา shard ทั้งหมด 3 อันเนี่ยที่มันอยู่ในท่อแห่งนี้นะครับ ตอนนี้เจ็บคอมากเลย Astro Shard อันที่หนึ่งนี่นะครับ อยู่ตรงนี้เนาะเป็นแสงสีฟ้านะครับ ก็คุณจะเดินมั่วๆก็แล้วแต่นะครับ ไม่มีjump scare แน่นอนนะครับ เพราะคุณเชื่อผมได้ อันที่สองนี่นะครับเป็นสีชมพู มันสีชมพูหรือสีม่วงเนี่ย แล้วอันที่สามนะครับ อยู่ข้างๆกันเลย จบแล้ว อันต่อมานะครับ นี่อยู่ข้างๆกับตู้กดน้ำอยู่ข้างๆกับตู้กดน้ำจะเป็นอะไรไม่ได้นอกจาก obby ใต้ทะเล ซึ่งนะครับนี่ก็น่าจะเป็นมิติที่ผมชอบที่สุดแล้วแหละ ขอด้วยความสวยงามของ map ซึ่งผมชอบมาก โดยเฉพาะ you ควรเป็นอะไรอะปะการังเหรอ อ่ะตกเฉยเลยโอ้ใช่ครับ ตกแล้วต้องไปเริ่มใหม่นะ สิ่งที่เราจะต้องหาเนี่ยก็คือ shard ทั้งหมด 3 อันอีกแล้วนะ ที่มันจะให้เราต้องมานั่งเล่น obby นะครับ ซึ่งอันแรกอยู่บนนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตแป๊บหนึ่งฟื้เว้ย เออ ตกอีกแล้ว โอเค สามรอบต้องมาแล้วแหละ นี่ โอ้โหให้มันสูงจัง ยังไม่ถึงอีกเหรออ๋อนี่ไง Astro Shard Collect เลย เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะกระโดดไปบนขนมปังสีม่วงนะครับเอาตรงๆน้องน้องน้องไม่ใช่น้องต้องเป็นเกาะลอยฟ้าเหรอตรงๆมองจากข้างบนนี้กูนึกว่าขนมปังนะเนี่ย แล้วก็หลังตรงนี้นะครับ ก็จะมี Astro Shard อีกอันนึงนะครับ ไป เราปะการังเนาะฟึบตรงนี้แล้วก็ตรงนี้ ตรงนู้นอีกจุดหนึ่งนะครับ จุดสุดท้ายแล้ว แล้วเราก็จะได้ไปยังประตูมิติสุดท้ายก่อนที่จะไป boss fight นั่นเองนะครับ ซึ่งทุกคนชอบ boss fight แน่นอน ประตูมิติอันสุดท้ายนะครับ อยู่บนนี้นั่นเอง เข้ามาแล้วเราก็จะเจอกับ obby อีกแล้ว ตรงนี้สงสัยแบบตรงนี้เขาน่าจะเริ่มคิดอะไรไม่ออกแล้วนะครับ ก็เลยให้ obby รัวๆเลย แต่ก็ไม่เป็นไร เพราะว่ามันก็เป็นคอนเซปต์ที่สวยดีนะเอาตรงๆ ซึ่งนะครับเราก็ต้องมาหาอีก 3 shard สุดท้ายนะครับ ตอนนี้เรามีทั้งหมด 9 อันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สุดยอดไปเลย ต่อไปนะครับก็เกาะแรกนะครับก็ obby ตามไปเลยนะครับ มันก็ไม่ได้มีอะไรยากมากนะครับ นี่นะครับ ตรงดาบอันนี้นะครับก็จะมี Astro Shard อันที่ 1 ของเกาะของดินแดนนี้นั่นเองนะครับเอาตรงๆนี้คือดินแดนที่มารบกวนพวกเราเหรอวะเนี่ยหรือว่านี่คือ quest สำหรับการกอบกู้โลก Astro Renaissance ของเรา ที่ผมเล่นไม่เป็นเหมือนกัน แต่ก็พยายามเล่นอยู่อ่ะฮะกูมาเล่นแบบแต่งตัวแบบผู้หญิงทำไมเนี่ย แต่เออไม่เป็นไรหรอก Royale High กูยังเล่นเลย ไม่ได้เหยียดนะ No drama งนนาบ้า please ที่ผมเงียบไม่ใช่อะไรหรอก คือ มันไม่มีอะไรเลย ไม่รู้จะพูดเรื่องอะไรดี แล้วก็เริ่มเจ็บคอแล้วตอนนี้ อ่ะ ได้แล้ว Astro Shard สุดท้ายไป boss fight ก่อนที่คุณจะได้แบบเริ่มบรรเลงเพลง Finale นะครับ ก็คุณจะต้องมาแบบ นี่ตรงนี้นะครับฟึบ Restore Reality ไม่มีแอนิเมชันอะไรเลยจู่ๆแม่งก็โผล่ขึ้นมาเออดี แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นประตูวิเศษ ไปได้แค่ที่เดียวนะครับ บอสจ๋าฉันมาแล้วจ้ะ เข้ามาแล้วนะครับ ซึ่ง โอ้ เราต้องมาต่อสู้กับเมืองเหรอเนี่ย เราเล่นนะครับ บอส นี่บอสมาแล้ว โอ้โห จู่ๆก็โผล่ขึ้นมา เลือด5,000 ปิ้ว ปิ้ว โอ้ย ไม่นะ นางใช้พลังเลเซอร์แห่ง obby <laughs> จะเรียกว่าพลังอะไรดีอ่ะ ก็เป็นว่ามันมีสองพลังก็คือพลังที่สรุปนางเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย เอาเป็นว่าเรียกนางแล้วกันนางดูเหมือนผู้หญิงนะผมสายตาสั้น sorry ด้วย ซึ่งพลังแรกก็คือพลังที่นางเนี่ยจะทำการแบบใช้เป็นเหมือนเลเซอร์นะครับ ให้เรากระโดดหลบด้วยนะครับ ซึ่งบางที low gravity ของคุณเนี่ยจะทำร้ายคุณได้นะครับ ด้วยการที่จะให้คุณโดนเลเซอร์แบบไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เนาะ แล้วก็อันต่อไปก็คือการที่คุณเนี่ยไม่ใช่การที่นางเนี่ยจะมุดลงท่อหนูนะครับ และทีนี้นางก็จะทำการหายไปเลยนะครับ แล้วเราก็จะยิงนางไม่ได้เนาะ แล้วทีนี้นางก็จะเสกน้ำอะไรก็ไม่รู้แหละ แต่ว่ามันฆ่าเราภายในทันทีเลยนะ ซึ่งเราก็ต้องกระโดดไปบนบล็อกที่เกือบจะล่องหนอยู่แล้วนะ แต่นั่นนางทำอีกแล้ว ซึ่งใช่มีแค่นี้เลย เราแค่ต้องหลบแค่นี้นะครับ แล้วก็ฆ่านางจนกว่านางจะตุยนะครับ ใช้ปืนปิ้วปิ้วนางนะครับ ใช่ มันมีแค่นี้แหละ เอาเป็นว่า speed up อ๋อ แล้วก็จะบอกว่าตอนคุณตายเลือดนางไม่ reset ด้วยนะ ถือว่าดีมาก นี่ขึ้นมาอีกแล้ว บ๊ายบาย อ้าว ยิงไม่โดนนะ นี่กำลังจะใช้พลังเลย หายไปในพริบตา แล้วทีนี้มันก็จะมีประตูอะไรก็ไม่รู้นะครับ ที่ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันมาได้ยังไง แต่ก็ช่างมันเถอะนะครับ แล้วก็จบแล้ว เย้ Astro Renaissance ถือว่าเป็นอีก map หนึ่งที่ผมชื่นชมเลยนะครับว่าดีมากเนาะ มันจะคล้ายๆกับคอนเซปต์ของ Adopt Me นะครับ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบชอบนะ ใช่ มีแค่นี้นะครับ แล้วคุณก็จะได้ Badge The Hunt ไปที่เรียบร้อยแล้ว ซึ่ง map นี้นะครับเป็นอีกหนึ่ง map ที่ผมขอชื่นชมด้วยความที่แบบตัว map มันแบบสนุกดีนะครับสำหรับในตัวอีเวนต์เองเนาะ แล้วก็การออกแบบดีไซน์ที่สวยงามนะครับสำหรับ map เนาะ ซึ่งคลิปนี้ใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย